พรแม่ย่านาคนะคะ ขอแม่ย่านาคก็เลยแบบขอท่านวันนั้นก็บอกท่านว่าถ้าวีซ่าผ่านนะคะ เราก็จะเอาชุดไทยนะคะหนึ่งชุดนะคะ พร้อมกับเครื่องเซ่นไหว้มาให้กับแม่ย่านาคนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Daochannel99 อีกแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ดาวจะมาเล่าเรื่องนะคะ มูเตลูจนได้เรื่องนะคะ ก็คือว่าตอนที่ดาวนะคะ ขอพรนะคะ ดาวไปขอพรกับแม่ย่านาคนะคะ อันนี้แม่ย่านาคที่อยู่กรุงเทพนะคะ อยู่ตรงพระโขนงนะคะ ก็ดาวนะคะ พอเรียนจบใช่ไหมคะ วันนั้นก็เลยรู้สึกว่า เดี๋ยวเราไปขอพรดูดีกว่า ดาวก็ไปกับเพื่อนนะคะ อีก3คนนะคะ พอดาวไปนะคะ เขาก็มีคนหลากหลายเลยนะคะ ซึ่งก็ไปขอพรเขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มาก ถ้าจะขอเรื่องนั้นเรื่องนี้ ขอให้แบบทำตามสัจจะแล้วก็จะได้กันทุกคน เขาก็พูดงั้นนะคะ คนที่แบบชวนดาวไปเพื่อนดาวเงี้ย ทีนี้พอดาวไปนะคะ ดาวก็เลยลองมั่งนะคะ ถือว่าแบบเราก็รู้จักชื่อเสียงมานานใช่ไหมคะ เพราะว่าดาวก็ชอบหลวงปู่โตอยู่แล้วนะคะ ก็สวดมนต์ไหว้พระ เป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็รู้จักประวัติของแม่ย่านาคเป็นอย่างดีนะคะ แล้วทีนี้ดาวก็เลยรู้สึกว่า เดี๋ยวเราจะลองขอพรดู เพราะว่าวันนั้นนะคะ ดาวจะเรียนจบใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ วีซ่าของดาวอะค่ะ ดาวก็เลยขอเรื่องวีซ่านะคะ เพราะว่าวีซ่าดาวไม่เคยเดินทางมาที่ ยุโรปเลยหรือเดินทางออกนอกประเทศเลยสักครั้งนะคะ ดาวก็เลยขอเรื่องวีซ่านะคะว่าขอให้วีซ่าของดาวผ่าน ซึ่งดาวจะมีคนที่แบบ เพื่อนที่เขาแบบเคยมาเที่ยวที่นี่ เคยมาอยู่เยอรมัน เคยมาเที่ยวมาอะไรบ่อยๆนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า คนที่ไม่เคยมาไม่ผ่านหรอก เขาพูดแบบไปแล้วอะค่ะ เขาก็เลยแบบเราก็เลยรู้สึกกังวลว่า เราไม่เคยมา เราไม่เคยอะไรเลยที่ประเทศเยอรมันนี้อะไรเงี้ย แล้วจะทำยังไงดี เราก็เลยตั้งจิตอธิษฐานนะคะ วันนั้นก็เลยขอพรแม่ย่านาคนะคะ ขอแม่ย่านาคก็เลยแบบ ขอท่านวันนั้นก็บอกท่านว่าถ้าวีซ่าผ่านนะคะ เราก็จะเอาชุดไทยนะคะ1ชุดนะคะ พร้อมกับเครื่องเซ่นไหว้มาให้กับแม่ย่านาคนะคะ เราอยากจะมาที่ประเทศเยอรมัน แล้วก็ดาวไม่เคยมา ดาวก็บอกแม่ไปตามความจริงอะค่ะ อธิษฐานไปอย่างนั้นนะคะ ที่แม่ย่านาคนะคะ แล้วทีนี้ ปรากฏว่า วีซ่าของดาวนะคะ รอเพียงแค่ 25 วันค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะ คนที่พูดนะคะยังไม่ได้มาเลยค่ะในตอนนั้นนะคะ คนที่พูดดาวไว้นะคะ คือแบบ เธอไม่เคยมา เธอไม่ผ่านหรอกวีซ่าของเธอ ยังไงเธอก็ไม่ผ่านอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่ได้มาเลยนะคะในตอนนั้น วีซ่าของดาว 25 วันนะคะ สถานทูตที่เยอรมันนะคะ สถานทูตเยอรมันในไทย ก็โทรไปหาดาวว่าให้มารับวีซ่า วันนั้นนึกถึงแม่ย่านาคทันทีเลยค่ะ ว่าคำที่เราอธิษฐานไปขอพรท่านไป ได้สำลิดผลแล้วนะคะ ดาวนะคะ ก็เลยนะคะ พอวีซ่าผ่านนะคะ ดาวก็เลยไปทำการแก้บนนะคะ แต่เพื่อนดาวทุกคนก็แยกย้ายกันไปหมดแล้วนะคะ ตอนนั้นก็เหลือเพียงแต่คุณพี่ฝรั่งนะคะ ที่เดินทางมาเมืองไทย แล้วดาวก็เลยพาคุณพี่ฝรั่งไปในตอนนั้นนะคะ ได้ไปไหว้แม่ย่านาคนะคะ แล้วก็เอาชุดไทยไปให้ท่านตามคำสัญญาที่ดาวได้มอบไว้นะคะ แล้วนะคะสิ่งที่ไม่คาดคิดนะคะ กลางคืนนะคะ ดาวฝันค่ะ ดาวฝันว่ามีงูตัวใหญ่นะคะ พันอยู่ที่ศาลแม่ย่านาคนะคะ มีคำพูดพูดออกมานะคะ เป็นงูใหญ่อะค่ะ ที่พันพันพันพูดออกมาว่า ฉันมอบทองให้เธอหนึ่งก้อนใหญ่ๆ เขาให้ดาวรับอะค่ะในฝันนะคะ ที่ดาวมองเห็นคืองูมันพันอยู่ตรงศาลแม่ย่านาคนะคะ แล้วดาวก็รับเอานะคะ เป็นทองค่ะ เป็นทองคำนะคะ ก้อนใหญ่มากนะคะ แล้วคำพูดก็คือพูดว่า ฉันให้เธอแล้วเธอจงรักษาเอาไว้ให้ดี นี่คือคำพูดที่ในฝันนะคะ แล้วดาวก็ตื่นนะคะ อันนี้คือฝันมันนานมากแล้วจำไม่ได้นะคะ แต่ฝันแบบนี้นะคะ ในเนี่ยค่ะคือสิ่งที่ดาวแบบเชื่อมั่นว่านี่คือสิ่งที่เราขอพรแม่ย่านาคแล้วแม่ย่านาคได้ให้เรานะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใครจะทำตามก็ได้นะคะ แล้วก็มีอีกอย่างนึงนะคะ เพื่อนดาวนะคะ เห็นดาวว่าผ่านวีซ่า
ผ่านนะคะก็เลยมาขอคำแนะนำว่าดาวทำยังไงดาวก็เลยแนะนำพี่เขาไปว่าพี่ลองมาขอพรดูนะ เพราะว่าดาวก็ไปขอพรที่นั่น พี่เขาก็ทำตามดาวนะคะ